วันนี้สวยจริงๆ
ครับ สวัสดีครับผม ครับวันนี้ครับผมก็มีอีกองค์หนึ่งครับ หลวงปู่ทวดครับ พิมพ์ใหญ่มีทอบล็อกเสาอากาศนะครับ นี่ เราร่วมกันศึกษานะครับ แต่ว่าท่านใดที่ชมอยู่นะครับ และดูอยู่นะครับ เห็นแล้วถูกตาต้องใจก็ ลองทักทายกันดูนะครับ อ่า นี่ด้านหลังนะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ
ขยายนี่ขยายหน่อย
ด้านข้างก็จะมีนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีรอยเป็นเส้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 นนะครับ ที่ปั๊มออกมานะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราใช้กล้องดูนะครับ ตัวทอนะครับ ทำไมถึงเรียกพิมพ์ใหญ่มีทอนะครับ ก็ดูจากตรงนี้ครับ ใต้หน้าแข้งนะครับ ระหว่างกลีบบัวที่สามกับสี่นะครับ จะมีตัวทออยู่นะครับ กลีบบัวต้องชัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็ลองดูนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ค่อนข้างจะมีสนิมแดงสนิมเขียวอะไรนะผุดผิดไปตาม กาลเวลานะครับ ที่ขึ้นมานะครับ ที่เราบอกว่าบล็อกเสาอากาศนะครับ เดี๋ยวดูตรงไหนเราก็จะดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวกลับดูด้านหลังให้นะครับ นี่นะครับ เห็นเส้นไหมครับเส้นตรงจากชอช้างนะครับ
จากชอช้าง
เส้นที่วิ่งจากชอช้างนะครับ ขึ้นไปที่พอพานนะครับ ของคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับ ขึ้นวิ่งขึ้นไปนะครับ ปื๊ดยาวขึ้นไปเลยนะครับ จนจะหลดซุ้มด้านบนนะครับ เนี่ยครับเขาจึงเรียกว่าบล็อกเสาอากาศนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ใหญ่มีทอนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดนะครับ คมชัดนะครับ และลึกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ
มีรอยปั๊ม
รอยปั๊มนะครับ รอยปั๊มก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะ จะเห็นเป็นเส้นนะ จะไม่เต็มทั้งหมดนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้นะครับ รอยปั๊มนะครับ ท่านใดมีหลวงปู่ทวดอยู่ หลวงพ่อทวดอยู่นะครับ ก็ ชมได้ครับ เอามาเทียบกันดูนะครับ หรือท่านใดดูแล้วจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ สนใจอยากพูดคุยกันก็ทักกันมาได้นะครับผม เป็นหลวงปู่ทวดปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีพิมพ์ใหญ่มีทอนะครับบล็อกเสาอากาศนะครับ ครับเดี๋ยวมีพระดีๆครับของช่องครัวฮิมโต้งก็จะเอามาลงให้ให้ให้ชมกันนะครับ พักว่างเว้นจากการทำอาหารนะครับท่องเที่ยวก็ <laughs> มานั่งดูพระกันครับ อย่าลืมกด ติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ซับสไครบ์ข้างล่างให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ